40ประกาศครับเจ้าของเรือกลาง ประกาศถึงเจ้าของเรือกลางเจ้าของเรือกลางช่วยบอกต่อกันไปด้วยครับ ครับเตรียมด้วยนะครับ นะครับไปทำน้ำทานอะไรเตรียมตัวไว้เลยครับเดี๋ยวคู่แรกเราจะ ในนามว่าเจ้าแม่พญาจอมจ้อ เป็นการล่าช้าเสียเวลาท่านผู้ชมนะครับคณะกรรมการ ออกมาแล้วครับสายน้ำตะวันออกใส่ก็ยิงสองสองพญาจอมจ้อจอมจ้อคู่ขี่เลยคู่ขี่มา ขี่สูสีสูสีจะมาเล่น
เอาแบบเลยเยาวชนเอาแบบเลยเร็วใช่ ป้า
ไอ้ตกนั้น
เทพล้านทอง
วิ่งตกอกตกใจครับมาแบบนิ่งๆตกอกตกใจมาจ้วงยาสาวลึกในมาดนุ่มนวลอันไม่กี่สีพายกอดพอได้หรือไม่ในเมื่อที่ว่าในเมื่อก่อน
นายกองค์การมหาส่วนเวียงได้กล่าวรายงานนะครับ ถึงวัตถุประสงค์
67 ซึ่งดำเนินการจัดโดยองค์การทหารส่วนตำบลเวียง ของชาวตำบลเวียง ชาวบ้านในเขตพื้นที่ตำบลเวียง จะจัดการแข่งขันเรือพายขึ้น 4 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 สาขาอำเภอเทิง และยังได้รับการสนับสนุนน้ำแข็งจากสนับสนุนอนุเคราะห์ สนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆ และรับเอาไปปฏิบัติ และเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอเทิง รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองประจำ ท่านอนุทิน ชาญวีรกูล และสืบสานประเพณีการแข่งขันเรือพายของชาวตำบลเวียง
ก็ถือว่าเป็นปีที่2ขององค์การบริหารส่วนตำบลเวียงที่ได้จัดการแข่งขันเรือพายขึ้นณอ่างเก็บน้ำที่ทุ่งโฮ้ง ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่2เมื่อ ครั้งที่แล้วเราก็ได้จัด กันขึ้นที่นี่ นะครับด้วยความสนุกสนาน แต่ผมก็เชื่อว่า นะความสนุกสนานความร่วมไม้ร่วมมือ ก็คงจะเกิดขึ้นเหมือนเดิม ด้วยนะเนื่องจากท่านนายกรู้สึกติดอยู่ต่างประเทศ
ครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของพิธีการเปิดอย่างเป็นทางการในนามขององค์การ
ปีนี้ รู้สึกภูมิใจที่นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเวียงได้ร่วมกันจัดงานแข่งขันเรือพายประเพณีขึ้นหน้าที่อ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งโฮ้งซึ่งเป็นแหล่งจุดรวมศูนย์ใจของตำบลเวียงเป็นศูนย์ออกกำลังกายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของตำบลเวียงของอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับได้จัดงานแข่งเรือปีนี้เรามีเรืออยู่2ประเภทประเภท6ฝีพายและประเภท8ฝีพายนะครับได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรังสรรค์วันชัยธนวงศ์รองเลขานายกรัฐมนตรีประจำ ท่านอนุทิน ชาญวีรกุลรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยได้มาร่วมเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ด้วย และงานปีนี้นะครับผมเชื่อว่าจะมีความสนุกสนานอย่างเต็มที่เพราะเรามีทั้ง2วันวันที่ 4 พฤศจิกายนและวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่ได้รับข่าวว่าอำเภอเทิงองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงอำเภอเทิงได้จัดการแข่งเรือพายประเพณีขึ้นและจะทำให้การแข่งขันเรือพายประจำปีขององค์การบริหารส่วนตำบลเวียงให้ดียิ่งขึ้นตลอดไปและขอให้ทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวงานแข่งเรือในวันนี้ประสบแต่โชคดีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับงานแข่งเรือทั้ง2วันครับโชคดีครับสวัสดีครับ
มันบอกว่าที่ว่ายอมมันยังไงเนี่ยมันกระชากสามสิบไทยกระชากเข้าเส้นชัยแล้วหัวตัว เข้า เส้นชัย เขารู้ไม่ทัน จะตันหรือบ่ตันว่าจะรู้หน้าแก้วหนีออกมาหน้าแก้วหนีออกมาคนแล้วตอนนี้หน้าแก้วสายหน้าตะวันออกหนีออกมาแล้วสอบไปเหลือเกิน เรื่องที่มีตรงนั้นมันดูกันเรื่องว่าแกจะหนีได้ไหมในเมื่อถือว่าหัวเท้าจี้กันแล้วหัวเท้าจี้กันแล้ว ใครจีกันแล้วที่จะแข่งได้ไม่ได้หน้าแกงหนี ใช่ อ้าว ตอนนี้พอหัวตั้งหน้ามันถึงบ่หันเนาะว่าจะได้สีมงคลนี่ออกไปสีมงคลนี่เข้าเส้นใช่ โอ้ ช็อตไปดื้อๆเนาะจอมจอย